สปาหน้า V สอง เริ่ม
โอ้ยแต่ละมือแต่ละ day อ๋ออยากทำอะไรก็ทำโอ๊ยโอ๊ย
อ่ะใส่ มาร์กหน้ากันก่อนมันขี้เลย <laughs> ตะไคร่น้ำหรือเปล่านะ อืมอืม
ทำเบาๆ
เอา
มันใช้กับหน้าจริงไหมเนี่ย
ใช้ใช้กับหน้า
โอ๊ย เศร้า
เฮ้ย
อะไร
มันล้างไม่ออก
เอาดีๆ
<laughs> ไม่เป็นไรเรามีสบู่ไดเม่มามาล้างกันเลยครับดำมากเลย
แล้วคือหน้าดำมากมันจะล้างออกไหม
ออกสิ
อ้าจักรจี
อ่ะล้างหน้าดูสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
พอแล้ว
ออกไหมอะ
ออกล้างดีๆเออ
สปาแบบไหนวะทำเองเนี่ย
คิด มามาร์กปากกับมาร์กใต้ตากัน โอเค
เออ
ต่อไปมาร์กปากทำปากนิ่งๆไว้ ทำปากนิ่งๆไว้
อืม โอ้จัดเถอะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ครบสิบนาทีแล้วเป็นไงอร่อยไหมลองกินดู
อืม ไม่เอาอะ
เซรั่มนางฟ้าไดเม่ตัวนี้คือช่วยเรื่องสิวเป็นรอยสิวรอยดำรอยแดง
เออ เหมือนสิวกำลังจะขึ้นเลยเนี่ยบุกไปเลยบุกไปเลย
ใช้ตัวเนี้ย หน้า bright หน้า bright เดี๋ยวที่พี่เป็นคนทำรู้สึกยังไง
แบบมันมีความชุ่มชื้นมากทุกคนเย็นสบายผิวมาก
รอ
รู้สึกว่าผิวมันแข็งแรงอะ
รอ
อืม
ครีมนางฟ้าไดเม่ตัวนี้ช่วยเรื่องหน้ากระจ่างใสทาทุกวันนะสม่ำเสมอหน้าเงากระจกหน้าดูมีออร่าดูเหมือนเป็นดารา
อืมโอ้ยนุ่มจริงทุกคน
อ่าแล้วเราก็ต่อด้วยเครื่องนวดหน้านะครับ
เครื่องนวดเลยไม่เอา
ตัวนี้
มันจะช็อต
ไม่ช้อนไม่เหมือนรอบนั้นใส่ใส่แขนใส่แขน
อ๋อโอเคอุ้ยเย็นอ่ะอ้ายอุ้ยฟินอยู่นะเอาดี
เย็นไหม นวดหน้านะครับ ใช้กับเครื่องนวดเข้าไปกับครีมไดเม่
อุ้ย ฟินมากรู้สึกว่าเนื้อมันเข้าผิวดีกว่าเดิมอ่ะ
เออเซรั่มและครีมนางฟ้าไดเม่นะทุกคน
ความเย็น มันเย็นสบายผิวมาก
ซึมเข้าไปอีก
อ่ะโอ๊ยไม่เอาพอแล้ว
มา ยังไม่เสร็จเลย เอาไปไหนเดี๋ยวยังไม่เสร็จ